พ่อดู
สวัสดีครับทุกคน
ภูเขาเป็นพ่อ
เราถ่ายด้วยกล้อง GoPro สิบสอง Hero Black นะครับ เป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง และก็อำเภอภูกระดึงนะครับ
บนเขามีหมอกด้วย
ข้างหน้าน่าจะเป็นภูเขา ภูกระดึงนะครับ อันเลื่องชื่อนะครับ
นี่
ที่มองจะเห็นเป็น เขาหัวตัด ใช่ไหมตอนนี้หมอก หมอกมันบัง อาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่เนาะ เสียดายหมอกบังไปซะเยอะเลย แต่ก็ได้ ความสวยงามไปอีกมุมมองหนึ่งใช่ไหมทุกคน เพราะว่าภูกระดึงบนยอดมันอ่ะ ก็จะเป็นรูปใบบัวใช่ไหมแต่ผมจะไม่เคยขึ้นนะ เดี๋ยวรอให้เขาช่างสร้างกระเช้าเสร็จก่อน นะครับ วันนี้เราบันทึกภาพ จากข้างล่างไปก่อน ด้วยกล้อง GoPro Hero สิบสอง นะครับ การบันทึกภาพบันทึกเสียงก็ยังไม่ค่อยจะ มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ โอเค ขอ วางก่อน
บ้านทิพย์ตะวันเลยแล้วเพราะ เพราะบ้านทิพย์ตะวันใช่